นี่เลยนะคะสองชุดเหมือนกันเลยลูกค้าบอกเอาไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินหลายๆวันแต่จริง
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ อร่อยเหมือนเดิม
น่าอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ confirm นะครับ
สับๆนี่คือเอาแซ่บๆ
นี่นะครับ ทานกี่วันครับเนี่ยทานกี่วัน
สองวันก็หมดแล้ว
อุ้ยสองวันหมด
ให้ไม่เกินเย็น
โหถามจริง นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ
บอกไม่รู้ต้องมาดูเองสำหรับเจ๊
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ
กลางเพราะว่ามันก็มีสามสี่อย่าง
เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยนะครับ
มีพิตตี้ไหมคะวันนี้จ้างพิตตี้มาค่ะโคโยตี้เต้น
ยังไม่ถึงเวลาเปิดร้านนะแต่ว่าเราเริ่มยำก่อนนะเจ๊หนึ่งนะ
อยากขาย
อยากขายใช่ไหม
เสร็จแล้วอยากขายไม่ใช่เดี๋ยวฝนตกแล้วรีบต้องรีบกลับบ้าน
ไม่ใช่หรอกตอนนี้ก็เริ่มตกแล้วแหละ
เออ ฝนตกรีบกลับบ้าน
มาเปิดด้วยเมนูแรกเลยนะครับ
กลางกลางแบบ
เจ๊หนึ่งเมนูแรกกับเมนูอะไรเอ่ย
เอายำแซ่บค่ะลูกค้าบอกหมึกไข่เอาพิเศษเลยค่ะ
มือไข่พี่
เอาเยอะๆเอาไงก็ได้ขอให้ได้หมึกเยอะๆเขาบอกว่าเอาเยอะๆ นี่เป็นหมึกไข่กับหมูยอเป็นลาบนะคะหรือยำแซ่บเนี่ย หอมไหมเอ่ยต้องถามข้างหน้า หอมมากน้ำลายทะลุแมสแล้วบอกเลย <laughs> ไม่ไหวตรงนี้แหละ อันไหนครับบินที่สองใช่ไหมบินที่สองแยกน้ำบินนี้บอกไม่ไหวแล้วค่ะน้ำลายไหลถึงขนาดนี้ กินก่อนกลับเพชรบุรี กินเลย แต่ว่าเวลาเราเหลือไม่ต้องกลัวเซ็งนะวันนี้เซ็งการันตี พอน้ำยำเราใส่ข้าวคั่ว ตากล้องวันนี้เปลี่ยนมุมเลยจ้าทำไมไม่มาทางนี้ <laughs> เอื้อมซะ ช่วงก็สั้นอยู่ <laughs> เอื้อมไม่ถึง นี่เลยไม่ธรรมดาตรงที่เพิ่มหมูยอด้วยนะคะนี่หมึกไข่ยำแซ่บนะคะไซส์พิเศษแล้วก็เพิ่มหมูยอจ้ะลูกค้าบอกหมึกไข่เอาเยอะๆเยอะๆจ้ะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
เมนูต่อไปเลยจ้า
อ่าเรียบร้อยนี่จะเป็นเมนูสามไข่ค่ะ
มาตรฐานใช่ไหม
ใช่ค่ะสามไข่มาตรฐาน
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดา
ใช่ค่ะสามไข่หลักต้องบอกสามไข่หลัก ถ้าไม่พอเพิ่มในเมนูเดียวกันหมายถึงว่าหนูสามารถบวกวัตถุดิบเพิ่ม เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ไปในนั้นแหละ
เพิ่มแซลมอน
ได้เอาความอยากตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะลูกได้ค่ะอยากกินไปหมด
ผมมาตั้งแต่ประมาณน่าจะประมาณสองโมงแล้วอะ
เออเออเออ มานั่งมานั่งคิดว่า ต่างชาติจะอุ้มไปแล้วพม่าเยอะมาก พม่าเยอะมาก
เพื่อนบ้านเยอะมาก
เออคิดว่าจะโดนอุ้มไปแล้วเนี่ย
เกือบจะไม่ได้กินแล้ว
มากี่โมงครับเนี่ย สองโมงแล้วไง
นี่เลย เรียบร้อย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
อ๋อมาด้วยกัน
ของหนูนี่แหละเขาเขาเปลี่ยนมุมยืนจันไม่ได้แล้วจ้ะ เมื่อกี้เราถอดแว่นป่ะไม่ได้ถอดใช่ไหม
พี่เอาน้ำอะไรสั่งพี่ชูเลย เอาน้ำอะไรสั่งพี่ชูเลย
พี่ว่าถอดแว่นใส่แว่นไง
กินน้ำอะไรสั่งพี่ชูเลย เอามาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้วโค้กซื้อมาให้แล้ว มันก็กินอยู่แค่นี้แหละอย่างอื่นก็ไม่เอาต้องยัดเยียด อันนี้ไข่ปูไม่ใช่ไข่ปูนะไข่ปู
อร่ามมาก
จ้าอันนี้สามไข่ค่ะอันนี้ไม่ได้ทำโชว์กล้องนะขอบอก
เนี่ยมีคนถามว่าเจ๊หนึ่ง
ปกติก็จะทำอย่างเงี้ย อืม
ไปหน้ากล้องแบบนี้กับหน้ากล้องกับหลังกล้องเหมือนกันหรือเปล่า
จ้ามาจะจัดให้จุกเลยถ้ากินไม่หมดเลยให้คานกลับบ้านไป
จัดอะไร
จัดยำ
อ่ะหนึ่ง
โอเค
แล้วก็หมึกไข่นะคะแซลมอนไข่ปลาคิดดีไว้ก่อน ก็จะเป็นหมึกไข่ไข่ปลาไข่แมงดาแล้วก็แซลมอนนะคะ
คือหน้ากล้องกับหลังกล้องเหมือนกันหรือเปล่าต้องไปดูในรีวิวนะเจ๊หนึ่งนะรีวิวเยอะเยอะมากเลยนะครับรีวิวเป็นร้อยนะครับไปดูได้นะครับ
เหมือนค่ะ เหมือน จ้า จ้า
ใช่ รีวิวในเพจก็ได้นะครับเพราะว่ารีวิวเยอะมากเลย
เพราะมีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเขาก็ไปรีวิวให้ก็มีค่ะ แม้กระทั่งจัดส่งออเดอร์เราก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ทำไซส์เดียวบางทีอาจจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำ อันนี้สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบเมนูหลังเนี่ยห้าร้อยห้าสิบ
พรุ่งนี้ถนนคนเดินมาเจ๊หนึ่ง
คนเดิมไม่ใช่พรุ่งนี้วันพฤหัสจ้ะ
อ๋อมันตกเกือบเสาร์นะครับถนนคนเดินนะครับประจวบนะ
ใช่ค่ะ
มีร้านค้าเยอะมากเลย
เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้เลยแต่เราก็เพิ่มไป
เป็นร้อยร้อยร้านนะครับ
คนสวย วันนี้มีโดดเรียนเหรอ
ตายแล้วแล้ว
ตายแล้ว
แล้วคุณครูเปิดกล้องแล้วจะเห็นจะเป็นไงเนี่ยเจ๊หนึ่ง
อ้าวตายแล้วเขาเห็นในกล้องว่าไม่สบายลาป่วยเนี่ยมายืนยิ้มอยู่เนี่ยตาย
เจ๊หนึ่งนี่ไม่น่าทัก <laughs>
แล้วโดนจับผิด
ไม่เป็นไรเนาะมากินของอร่อย
เออมากินของอร่อย บอกครูเอาไหมเดี๋ยวหนูเอาไปเผื่อบอกสิ นี่เป็นแซลมอนนะคะ
ติดสินบนเลี้ยวเหรอ
ติดสินบนครู
เป็นตอนๆเลยแซลมอน
อืม
อ่าเจ๊หนึ่งเอา
นี่ค่ะเอาเลยค่ะ
ช้านิดนึงอ่าแล้วถ่ายรูปก่อนนู่นมุมกล้องนู้นด้วยอ่าโหหลายกล้องเลย
ได้ถ่ายเลยค่ะ เอากล้องไหนดีคะโอ้โห
โอ้โห
ยิ่งกว่านางแบบอีกอ่ะ
เซเลบเวอร์
ยิ่งกว่านางแบบอีกอ่ะ
เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้าเรียบร้อยค่ะ โอเค ออนไลน์พี่หนึ่งปิดแค่สามเดือนเดี๋ยวปีหน้าก็เปิดต่อ
คือตอนนี้หยุดทุกอย่างที่ฝั่งหน้าเลยเจ๊หนึ่ง
ให้เจ๊พักบ้างเหอะร่างจะแหลกแล้ว จ้าอันนี้แยกน้ำ มาดูแยกน้ำกระจุกนะคะไม่ใช่ไม่จุก
เดี๋ยวมาดูแยกน้ำกันบ้างนะครับ
โอ้แซ่บหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างค่ะ
สำหรับคนที่แบบ อยู่ไกลนะครับเอากล่องโฟมมาแพ็คน้ำแข็งเลยนะเจ๊หนึ่งนะ แล้วก็บอกเจ๊หนึ่งนะว่าแยกน้ำพร้อมแช่ได้เลยนะครับ
แยกน้ำหมดเลยนะเจ๊
แซ่บทุกเกือบเมนูเลยเนี่ย อันนี้ก็จะมีกุ้งสดเดี๋ยวกุ้งสดก็ใส่นี่ไปหมูยอก่อน
ถ้าใครไปมาไกลๆก็สามารถ สั่งแยกน้ำได้นะครับกลับไปกินบ้านได้ครับไปทานบ้านได้
สดมากแม่
สดกว่านี้ต้องไปจับมาให้เจ๊เองแล้ว
ได้เดี๋ยวหนูจะดำลงไป
<laughs>
หนูจะจับให้เจทุกดอก
เออ
สุดยอด
<laughs> อันนี้มีไข่ปลา ไซส์จะปกติเลยจ้าวันนี้
ไซส์ปกติเลยจ้า
ไซส์ร้อยห้าสิบอย่างเดียวจ้ะ
ไซส์ร้อยห้าสิบ
อ๋อของพี่อู๋อ่ะโอเคได้ได้
ได้ได้ค่ะ โอ้ my god
ขาประจำ
นึกออกเลย
นี่ให้ดูกุ้งนะผมถือสาสะหยิบนะตัวใหญ่แล้วกันนะเนี่ยคือบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเนี่ยคือหัวกุ้งก็เอาออกแล้วนะครับแล้วก็เส้นดำที่หลังกุ้งจะไม่มีนะครับอ่าขี้กุ้งไม่มีนะครับบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ไงเจ๊หนึ่งเขาไม่รู้ไงว่าขี้กุ้งออกไหมอะไรเงี้ย
ขี้กุ้งขี้กุ้งไม่ใช่หัวกุ้งขี้กุ้ง กระเพาะกุ้งอ่ะกระเพาะกุ้ง ห้าร้อย อันนี้อันอันนี้หกร้อยนะ
จดหรือยัง
มีกุ้งอีก
แยกน้ำยำไปนะครับ
แซ่บทำไมปลาร้าล่ะ
อะไรนะคะ
ปกติยำแซ่บอยากใส่ปลาร้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ปกติทานใส่ปลาร้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทาน
อ๋อ
ต้องถามก่อน
เพราะว่าปกติจะไม่ใส่อันนี้พิเศษอันนี้พิเศษ
เพราะปกติเจ๊จะไม่ใส่ให้ อันนี้ตามใจปากไง
ก็
จดได้เลยจ้า
จดได้เลยค่ะที่รักเขียนเลยค่ะ ช่วยเหลือตัวเองเลย <laughs> จดมาเลยอยากกินอะไรใส่ตามที่ตัวเองอยากกินได้เลยค่ะ ใส่ปลาร้าไม่ล้าข้าวโพดมะม่วงไหลบัวบอกเจ๊ด้วยนะคะ หรือจะเป็นแยกน้ำใช่
แยกน้ำ ใช่ อยากจะทานอะไรก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยเขียนได้เลย
เขียนเขียนอ่าเขียนเขียนลงไปเหมือนตามสั่งอะจากที่ร้าน
ใช่
เขียนลงไปอยากได้อะไรก็ใส่ลงไปเลย เอาตามใจปรารถนาเอาแต่เอาที่มีในร้านนะคะเจ๊หาไม่ได้นะนอกเหนือ
<laughs> ร้านหยุดทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับ
เดี๋ยวเจ๊ใส่ให้หมดเลย โพดม่วงไหลบัว เออ อันไหนเธอไม่กินเธอก็เขี่ยทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย
กินหมดใช่ไหม
กินหมดใช่ไหมโอเค
กินให้หมดอย่างเดียว
<laughs> กินให้หมดอย่างเดียวแค่นั้นแหละ มียำเมนูอย่างเดียวนะ
อันนี้เมนูอะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้ยำแซ่บเหมือนกัน
อ๋อยำแซ่บ ทำไมบินนี้ยำแซ่บเยอะจังอะเจ๊หนึ่ง
ต้องถามคนกินเพราะปกติขาประจำแหละเราหยุดไปนาน
ฮะ อ๋อขาประจำเหรอ
เขาจะบอกว่าเราหยุดไปนานหลายวันไงช่วงไปงานเขาก็ไม่เจอ
อ๋อ
ก็เลยจัดจุกไป
มาไกลอ่ะต้องการจุก
เออ จะมาหลายรอบก็ไม่เจอนะ จะบอกว่าเจ๊หนีเที่ยว
แปลว่าเขาเคยทานมาแล้วไงยำแซ่บใส่ปลาร้านั่นแหละ
ทานแล้วหลายรอบ หลายรอบแล้วแหละทุกรอบ
อ่า
ขัดใจไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวไม่มา <laughs>
ส่งให้พี่ผู้หญิงได้เลยนะครับ
รบกวนฉีกมาเลยจ้า
เขาก็ถามมี เอฟ ซี ถามมาเจอว่าเมื่อไหร่จะไปสักทีอะดำเนินอ่ะเจ๊หนึ่ง
ไปไหนอะ หมายถึงว่าไปเมื่อไหร่หมายถึงว่าไปสักทีหมายถึงไล่เราออกจากตรงนี้เหรอ
เออ ไปวันไหนไปวันไหนดำเนินอ่ะ
<laughs> ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะเดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะโทรถามทีมงานทางนู้นก่อนทางทางผู้จัดก่อนนะว่าอะไรยังไงอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราแจ้งไป ไข่ปลาไข่ปู
ฉันนึกว่าต้องเพิ่ม
ก็คืออยากอะทุกอย่างพอเห็นแล้วน้ำลายใหญ่
ทำไมฉันเหมือนเด็กอ้วนที่หิวมาก เหมือน เออ
เมนูนี้เหมือนกันเลยแสดงว่าเขากินเหมือนกันใช่ไหม
เก็บไว้ได้เก็บไว้ไหนวะ
โอเค อ่ะพอหนูใส่อย่างนี้หนูไปทำไงไปใส่ตู้ไว้เลยเหรอโอ้เก่งจังเลยอ่ะ
ตู้เย็นใช่อ่ะ กินได้ตลอด
เออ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 โห เจ๊ก็งงนะใส่ไปอย่างนี้ใส่ได้นี่เลยนะคะสองชุดเหมือนกันเลยลูกค้าบอกเอาไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินหลายๆวันแต่จริง
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ อร่อยเหมือนเดิม
น่าอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ confirm นะครับ
ยำแซ่บทั้งคู่เลยนะลูก แต่น้องเอาน้ำปลาร้า
คือวัตถุดิบอะจะไม่เปลี่ยนนะจะเปลี่ยนก็คือผักอะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เช่นข้าวโพดอันดับแรกเลยนะครับคือ
แต่อันนี้เนาะ
รักษายากมาก
อันนี้อันนี้น้องเขาก็เลยไม่เอาเลือกข้าวโพด
อืม
เลือกเป็นของที่ทานได้นานๆนิดนึง แต่จริงเธอไปก็เช้าเที่ยงเย็นก็หมดแล้วคือวันเดียว <laughs> สามมื้อ
ยำออนไลน์ก็เช่นกันนะครับเนาะบางอย่างนะครับส่วนมากจะไม่เป็นไรมันจะเป็นข้าวโพดแต่เจ๊หนึ่งอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะอากาศร้อนเงี้ยค่ะมีโอกาสเปลี่ยนสูง
ใช่
คือใส่ให้ทุกอย่างไม่ต้องเลือกมาเดี๋ยวแม่ค้าจัดให้ใส่ไปหมดเลย
อ๋อ
นี่ยำไข่ปลาอันนี้เอาผักรวมเหรอลูก
ค่ะ
ได้นะ อันนี้ไม่ล้านะคะ
อันนี้กี่ชุดเจ๊หนึ่ง
ทั้งหมดห้าชุดห้ากระปุก น้องบอกว่าไม่ได้มาบ่อย
ข้าง ทานกี่คนเนี่ยโอ้โหห้ากระปุกเนี่ย
ห้ากระปุกตามเมนูที่เขียนไว้หน้าร้านนะ <laughs> อะไรนะคะลูก เบาๆ
เบาๆเบาๆอย่าให้เขารู้
ไข่ปลาที่เฟ
ติดใครขออนุญาตด้วยนะครับ ถ้ากล้องติดใครขออนุญาตด้วย
<laughs> อ๋อ กลัวกิ๊กรู้เปล่ากลัวกิ๊กรู้เปล่าว่ามาเที่ยว
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้มีพรบอยู่ไง
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเขารู้หมดว่ามาใช่ไหม
ใช่
ว่าไม่มี
<laughs>
เมนูต่อไปนะเจ๊หนึ่งนะ น้ำยำใช่ไหม
น้ำยำจ้ะ
หลังกูหนาวแล้วมันขาย
ถ้าใครมาร้านเจ๊หนึ่งแนะนำนะครับ เมนูไข่นะครับ แนะนำเลย เมนูแจ้งเกิดของเจ๊หนึ่งนี่เองนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ฉันไม่เพิ่มแล้ว ฉันพอใจในสิ่งที่มี ฉันอยากกินแค่นั้นแหละ
ตักกรอบเป็นถุง
สำหรับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ ถ้าใครจะมาเจ๊หนึ่งแนะนำที่พักหน่อยเจ๊หนึ่ง
จ้า อันธิกาบูติสค่ะที่คลองวานนะคะอยู่คลองวานสามารถติดต่อเข้าไปในเพจเจ๊หนึ่งได้นะคะเข้าไปดูได้
ขออีกทีหนึ่งชื่ออะไรนะ <laughs> ไปดูที่เพจด้วยกันนะ
นันทิกา เออนันทิกาบูติสค่ะเป็นรีสอร์ทมีทั้งหมดยี่สิบห้องก็คือราคาห้องปกติหกร้อยเก้าสิบแต่พอไปจากเพจเจ๊หนึ่งเนี่ยบอกว่าเจ๊หนึ่งแนะนำมาก็จะเหลือแค่ห้าร้อยถ้วนค่ะ มีอาหารด้วยนะอุ้ยเจ๊ใส่ไหลบัวไปด้วย
แล้วก็ส่วนลด ส่วนลดอาหารด้วยอีกนะเจ๊หนึ่ง
มีส่วนลดอาหารอีกนะคะเขาลดให้ทุกอย่างแหละถ้าเข้าไปแล้วถ้าบอกว่ามาจากเจ๊หนึ่งอะได้ลดหมดเลย
พักได้สองคนเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะพักได้สองคน
แค่ห้า
สองคนอ่าสองคนแล้วก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเข้าไปได้นะคะไม่เอาไม่เอาหมายักษ์เข้าไปนะหมายักษ์เข้าไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เขาไม่ให้เข้า
มีหมายักษ์ด้วยเหรอ
หมายักษ์คือบิ๊กบูล็อกไวเลอร์อะไรเงี้ยค่ะใหญ่ๆเขาเอาเน้นเล็กๆดูน่ารักดูบอบบาง
อืม
ไข่ปลานั้นสามร้อยห้าสิบนะลูกพิเศษไข่ปลาตัวใหญ่
ใกล้กับอ่าวมะนาวนะครับ แล้วก็ใกล้กับศูนย์วิทยาศาสตร์ว่ากอด้วยนะครับ
อ่าใช่ค่ะ ขับรถมาหาเจ๊หนึ่งแค่ประมาณสิบกว่านาทีเองนะคะถ้าขับช้าๆก็ครึ่งชั่วโมง วนไปวนมาจากนี่ไปคลองวาน <laughs> วนไปวนมาหาร้านไม่เจอเนี่ยครึ่งชั่วโมง เพราะไม่รู้เอ๊ะฉันไปแล้วฉันหลงอะไรอย่างเงี้ย
เจอนะหนูเก่ง
เจ๊จะบอกให้คนเดินผ่านเจ๊ไปแล้วก็เดินวนกลับมาอยู่ข้างหน้าพระหน้าอุตพุทธแล้วก็บอกว่าเจ๊อยู่ตรงไหนอะหนูวนสองรอบแล้วไม่เจอ <laughs> ไอมาถึงอะไม่นานแต่เดินหาเจ๊เนี่ยนานกว่า
ถ้าไม่ใส่ต้มหูงอกบางทีหาไม่เจอเลยเจ๊หนึ่ง
เออใช่
คิดตังก่อนคิดตังก่อนเจ๊
จ๋า
คิดตังให้น้องหน่อย
อ๋อได้ค่ะ มันเยอะใช่ไหมลูก อันนี้ห้าร้อยหกร้อย อ่ะลูก
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เขียนราคาฝากกระปุกให้น้องไปด้วยต้องเขียนราคาไหมลูก
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคตามนั้นเลยนะ อันนี้ของหนูเพิ่มอะไรเมื่อกี้มี
เพิ่มแซลมอนค่ะ
อ่าโอเคปลาร้าได้นะลูก
ปลาร้าจ้า
แซ่บไม่แซ่บหรือกลาง
กลางกลางละกัน
กลาง โอเค รู้สึกว่าสีพริกแม่จะแซ่บใช่ไหมลูก
ไม่ซับเท่าแม่หรอก
<laughs> แม่สับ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 คำว่าสับสับนี่คือแซ่บแซ่บนะ
อ๋อโอเคสับๆเลยค่ะ
เออ ลูกไปมีลูกค้าสั่งบอกเอาแบบสับสับเอ๊ะสับอะไรวะไม่รู้
เขาดูอันนี้เปล่าป้ารัตนามากไปหรือเปล่า
<laughs> เจ๊ก็ลูกค้าขาสับสับนี่คือสับอะไรให้ละเอียดคะ <laughs> ด้วยความที่เราไม่รู้เนาะ รู้อ๋อสับสับนี่คือเอาแซ่บ
นี่นะครับ ทานกี่วันครับเนี่ยทานกี่วัน
สองวันก็หมดแล้วค่ะ
อุ้ยสองวันหมด
ให้ไม่เกินเย็นนี้
โหถามจริง นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับลูกค้าเก่านะครับ
ขอบคุณมากค่ะ เมนูกุ้งสดหอยแครงแซลมอน
ยายายา
ใส่ มะม่วงกับไหลบัว
เอามะม่วงไหลบัวใช่ไหมลูกข้าวโพดข้าวโพดเอาไหม ข้าวโพดเจ๊อร่อยนะ เอาแค่ มะม่วงไหลบัวใช่ไหม
วันนี้เรามาถ่ายเรียวๆเลยนะครับแบบไม่
ข้าวโพดให้ด้วย
แบบไม่ตัดต่อกันเลยนะครับยาวๆกันเลย
ได้สิค่ะลูกขออะไรได้อันนั้น จ้าขอบคุณค่ะลูก ได้ค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มตะคริวกินนิ้วยืนลอยหน่อยนะ ได้จ้า
สุดยอด ทำคอนเทนต์เลย ลง TikTok เลย
อ่ะช้าๆนิดหนึ่งแม่
คนนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
อ่า
จริงเหรอ
อ่า
อินฟลูเอนเซอร์สาวท่านหนึ่ง
ยังค่ะ
ตอนนี้คนผ่านตัวเองเป็นยูทูบเบอร์เยอะมากเลยนะ
ใช่ คุณแม่เป็นด้วยสิ
แม่มีเนี่ยอันนี้ช่องแม่อยู่แล้ว
อ๋อ โอเค เลิศ
แม่มีช่องอยู่แล้วค่ะ ต้องเข้าไปดูช่องแม่ได้เลยแม่มีทั้งช่องทั้งเพจค่ะ
อุ้ยจุกๆเลยคุณแม
ยกเลยเลยครับยกเลย่เลย
จ้าเรียบร้อยค่ะ
เย่
จ้าหายกอ่า
อ่าไปถ่ายรูปก่อนครับ
ถ่ายรูปเลย
ต้องไปถ่ายตรงทะเลนะเหมาะเลยครับ
แต่แม่โรยผัก
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาจ่ายเงินนะแม่
ใช่ใช่
ได้ได้ได้เอาไป วิ่งหนีไปเลย
รถจอดอยู่นี่มันจะวิ่งไปไหนก่อน
ครับ
ของน้องก็สามร้อย
โอเค คุณแม่คะขอหนึ่งแชะ
ได้ค่ะแล้วก็มีปูม้ากุ้งสดหอยแครง
เอาแม่ก่อน
ผลไม้ไม่รวมเหรอ ไม่มีพระเอก
เอาแม่เขาก่อน โอ้แม่
ขอบคุณค่ะ
ต่อมากเลยแม่
ทำไมอ่ะ
ต่อแหลมาก
อ๋อพ่อถั่วสอนบอกให้ดิกเยอะๆ
อ๋อ โอเคโอเค เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะลูก ให้สองนิ้วเลยรอบเนี้ย
เอ้าทำไมหนูได้นิ้วเดียวล่ะ
รักไม่เท่ากันเนี่ยเจ๊หนึ่งรักไม่เท่ากัน
ขอบคุณค่ะความสวยแตกต่าง
โอ้โห
ยำไข่แดงค่ะ
ยำไข่แดงค่ะเสียงคุ้นๆ ยำไข่แดงใส่ข้าวโพดเหรอจ๊ะ
เอ้าวันนี้รู้สึกว่าลูกค้าประจวบจะเยอะฝ่ายลูกค้าต่างจังหวัดเป็นพิเศษเลยนะ
คิดถึงนะจ๊ะ ใส่ปลาร้า ปูม้าหมูยอ อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมเมนูนี้
ได้ค่ะเมนูนี้ ใส่ข้าวโพดกับองุ่น ก็คือผลไม้รวมมันเนาะเอาทุกอย่างเลยอะ
อืม
ตอนแรกจะเอาแค่นั้นเนี่ยเพิ่มเพิ่มให้หมด
พูดถึงรับเด็กเราลืมเลย <laughs> โอเคได้ครับ
เดี๋ยวป้าเสร็จนี้ไปรับลูกเลยเนอะ ให้มันมาเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวได้ไปส่งมันที่นี่
จ้ะ สามฟุตบอลใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเรามาดูเมนูสองร้อยห้าสิบกันบ้างนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบร้อยหนึ่งก็มีนะครับ
อ่ะอ่ะอารมณ์ตามอยากเมนูได้เลย
ลูกค้า แต่ส่วนมากลูกค้ามันจะไม่ค่อยสั่งกันเท่าไหร่
เออเออ
จะสั่งร้อย ร้อยขึ้นอ่ะส่วนมากร้อยขึ้น
ไม่ มาเห็นเพื่อนสั่งไงก็อยากกินมั่งอะเนาะใส่นู่นใส่นี่มันดูน่ากินก็สั่งตาม เพราะที่ร้านเป็นเมนูตามสั่งอะค่ะชื่อตามใจปากอะเนาะ แซ่บตามปากเราก็ให้ตามใจปากเลย อันนี้จะถ่ายลง TikTok ไหม <laughs> เดี๋ยวต้องทำดุกดิกด้วย
เหมือนเจ๊เปียใช่ไหม
<laughs> เออเหมือนเจ๊เปียอันนั้นเขาลง TikTok ดุกดิกดุกดิกบอกแม่เต้นด้วยรอบร้านก็เต้น
สำหรับกล่องนะครับที่ลูกค้าถามมานะครับที่แม่ค้าดีกว่าเนาะแม่ค้าพ่อค้าถามกันว่าเจ๊หนึ่งใช้กล่องจากที่ไหนสั่งอย่างไรนะครับเจ๊หนึ่ง
เออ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  สั่งใน Lazada ได้เลย <laughs>
ลาซาด้านะครับ ไม่ได้ห่วงนะครับถ้ามาถามกันได้นะครับแต่บางอย่างก็ขอสงวนลิขสิทธิ์นะเจ๊หนึ่งนะ
เออเออเปล่าเจ๊หนึ่งไม่มีเวลาตอบ ไม่รู้จะตอบยังไงสำหรับวัตถุดิบนะคะทักเพจที่เราฝากไว้กับอ่าแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าที่เราฝากไว้ก็ได้ค่ะ
<laughs> ใช่
อย่างเช่นร้านเจ๊แก้วเนี้ยค่ะ
คือไม่ห่วงเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
ทั้งวัตถุดิบ คือทั้งผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยครับบรรจุภัณฑ์อะไรเงี้ย
ก็ไปสั่งเขาได้เลยแต่คุยกันโดยตรงนะไม่ต้องมาผ่านเจ๊หนึ่งนะคะ
ใช่ ไม่มีในหน้านะเจ๊หนึ่งเออไม่มีในหน้า
ไม่มีในหน้าเจ๊ไม่ได้เอาในหน้านะจ๊ะ
มีทั้งไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะครับสามารถไปสั่งได้เลยนะครับเพราะว่า
เราอยากให้คนได้ กับร้านเจ๊แก้วทะเลสดนะคะ
อ่าไปดูคลิปข้างหลังเราทำมาให้แล้วเนาะ
ได้ค่ะไปดูย้อนย้อนดูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปจ่ายอีกเดี๋ยวจะไปทำให้ดูอีกค่ะ
ไม่ห่วงนะครับ
นี่เลย
นี่
เมนูปูม้าหมูยอค่ะใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบจ้าเรียบร้อยค่ะ
สองร้อยห้าสิบเหรอ โอ้โห ครับ เรียบร้อยนะครับ งั้นสำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับและอีกอย่างนะครับติดตามช่อง
ปลาร้าปะ
YouTube ด้วยนะครับ
เผ็ดน้อย
สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
เผ็ดน้อยหรือเผ็ดกลาง เผ็ดน้อย <laughs> ปลาร้านะ จ้าสวัสดีค่ะ
เจ๊อารมณ์ดีเหรออ๋อ ต้องตามอารมณ์ด้วยเหรออารมณ์ไม่ดีให้น้อยเหรอเจ๊หนึ่งหรือไง
โอ้ยไม่ใช่มันเยอะอยู่แล้ว
อ๋อใช่
ของหนูสามร้อยบาทค่ะ
โอนได้จ้า
สแกนได้เลยนะคะตรงที่หนูจดรายละเอียดนั่นแหละมันมีมีใบของแม่อยู่ จ้ะสแกนได้เลยค่ะลูกชื่อนพนันคงขวัญตามนั้นเลยค่ะ
อืม
ได้ค่ะ